Lesson 2 บทที่2 Lesson 2 บทที่2 Greeting การทักทาย Greeting การทักทาย Hello สวัสดี Hello สวัสดี Nice ดี Nice ดี See พบเห็น See พบเห็น Two ด้วยกัน Two ด้วยกัน Hi สวัสดี Hi สวัสดี Glad ดี Glad ดี Meet พบ Meet พบ Morning ตอนเช้า Morning ตอนเช้า Fine ดีสบายดี Fine ดีสบายดี Thank you ขอบคุณ Thank you ขอบคุณ Afternoon ตอนบ่าย Afternoon ตอนบ่าย Evening ตอนเย็น Evening ตอนเย็น Goodbye ลาก่อน Goodbye ลาก่อน Again อีกครั้ง Again อีกครั้ง Good night ราตรีสวัสดิ์ Good night ราตรีสวัสดิ์
Lesson 3 บทที่3 Lesson 3 บทที่3 Introduction การแนะนำ Introduction การแนะนำ Come in เข้ามา Come in เข้ามา This นี่ This นี่ Please โปรดกรุณา Please โปรดกรุณา New ใหม่ New ใหม่ Student นักเรียน Student นักเรียน Friend เพื่อน Friend เพื่อน Name ชื่อ Name ชื่อ ประถม ชั้นประถม ประถม ชั้นประถม That นั่น That นั่น Woman ผู้หญิง Woman ผู้หญิง Miss นางสาว Miss นางสาว Teacher ครู Teacher ครู Girl เด็กหญิง Girl เด็กหญิง Boy เด็กผู้ชาย Boy เด็กชาย